กลับมาอยู่กับเราในเบรกที่สองนะคะมาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของพ่อหนุ่มจุนโฮกันดีกว่านะคะ
ครับ
ไม่คาดคิดเลยว่าพอ turn ไปเป็นนักแสดงแล้วเขาจะปังปุริเย่กันถึงขนาดนี้นะคะอย่างที่บอกไปก่อนที่จะเข้าเบรกนี่ค่าตัวเนี่ยไปถึงร้อยล้านวอนกันเลยทีเดียวค่ะ แสดงความยินดีกับจุนโฮนะคะหรือว่าอีจุนโฮดาราศิลปินหนุ่มเสียงดีลีลาการแสดงโดนใจแห่งบอยแบนด์ ทู พี เอ็ม ค่ะเมื่อล่าสุดนะคะเขาขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในพระเอกฮอตที่ผันตัวมาจากการเป็นศิลปินไอดอลผู้สามารถคว้าค่าเหนื่อยต่อตอนนะคะหนึ่ง episode ได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านวอนหรือว่า สองจุดแปด ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายกันเลยนะคะโดยก่อนหน้านี้เองค่ะจุนโฮ ทู พี เอ็ม นะคะถือเป็นนักแสดงที่ผันตัวจากศิลปินไอดอลคนแรกที่ผงาดคว้ารางวัลนักแสดงยอดเยี่ยมจากเวที Korea พี ดี Awards ซึ่งเป็นการโหวตของเหล่าโปรดิวเซอร์และผู้กำกับโดยที่ผ่านมานั้นยังไม่เคยมีไอดอลผันตัวมาเป็นนักแสดงคนไหนที่เคยทำได้มาก่อนด้วยแหละค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นผลงานมาจากความสำเร็จของซีรีส์ The Red Sleeve ที่พูดได้ว่ากวาดทั้งเงินทั้งกล่องเพราะว่าจบไปด้วยเรตติ้งเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งคู่พระนางนะคะจุนโฮกับอีเซยองนั้นเดินสายกวาดรางวัลกันไม่หยุดหย่อนเลยโดยเฉพาะอีจุนโฮค่ะการสวมบทบาทองค์รัชทายาทผู้ตกหลุมรักนางในอย่างลึกซึ้งนั่นกลายเป็นหนึ่งในผลงาน masterpiece ที่ทำให้เขานั้นขึ้นแท่นพระเอกแถวหน้าเป็นขวัญใจทั้งผู้จัดละครและแบรนด์สินค้ารวมทั้งค่าเหนื่อยก็พุ่งเกินหนึ่งร้อยล้านวอนต่อหนึ่ง episode อย่างที่มีรายงานออกมาล่าสุดเลยล่ะค่ะ ไปเกาหลีล่าสุดนะคะน้ำก็ได้มีโอกาสไปเจอนะคะ
อืม โอ้เหรอ
ยืนรออยู่ตั้งนานถามเขาบอกว่าอุ้ยใครมาเขายืนงงๆกันเขาบอกว่าจุนโฮป้าไอเรารู้จักจุนโฮป้าอยู่แล้วนะคะเราก็ยืนรอชั่วโมงหนึ่งค่ะจุนโฮป้าออกมาพร้อมกับรถตู้สีดำแล้วก็ไปเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับ อืม อุ้ย <laughs> เอ้าเขายืนรอไงเพื่อให้ได้เห็นซีนแค่นั้นเอง
มีคนขำด้วยนะหลังกล้องอ่ะก็คือก็คือไม่เป็นไรก็ให้กำลังใจโอป้าก็ได้แต่ว่าชั่วโมงหนึ่งเลย
อ๋อ โอเคโอเค เออแต่เขาเต็มที่ happy แค่ได้เห็นเสี้ยวหนึ่งก็ happy แล้ว
ไม่เห็นเลยค่ะ
<laughs> อ๋อเหรอ
พูดตรงๆกระจกตู้รถตู้ก็มืดมากไม่เห็นเลย
โอ้ <laughs>